สวัสดีค่ะ ข่าวเด่นข่าวดังวันนี้ เราจะพาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ของ ลุงพลไชยพลที่กำลังโด่งดังฮือฮากันอยู่ในช่วงนี้นะคะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นข่าว ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าพอสมควรค่ะ พาดหัวข่าววันนี้ปิ๋มซีโฟ พร้อมกับลุงพล แถลงข่าวเคลียร์ข่าวกรณีคุณอุ๊บวิริยะ ได้โพสต์ข้อความด่า อีปอบมาเอารัดเอาเปรียบลุงพล ด้านลุงพลก็เลยออกมาแถลงข่าวยืนยันร่วมงานกันด้วยดีเป็นไปตามสัญญาไม่ได้เอาเปรียบตามที่คุณอุ๊บวิริยะได้โพสต์มาแต่ประการใด อันนี้ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยค่ะสำหรับคุณปิ๋มซีโฟและก็ลุงพลไชยพลวิภาหลังจากที่คุณอุ๊บวิริยะ พงอาจหารออกมาโพสต์ข้อความว่า ลุงพลกับป้าแตนกำลังถูกเอารัดเอาเปรียบชอบมีงานงอกเงยโดยใช้งานหนักเกินข้อตกลงและก็พูดถึงชนีคนหนึ่งว่าไม่อยากให้คุณอุ๊บเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะกลัวว่าคุณอุ๊บจะรู้ทันจับพิรุธนางได้ พร้อมกับรำลึกไปถึงอดีตว่า ชนีคนดังกล่าวเคยขับรถมาหาคุณถึงคอนโด เพื่อขอร้องให้เป็นผู้จัดการให้ แต่วันนี้เวลาเจอหน้ากลับไม่ยอมทักทายอีปอบ คงกลัวเสียผลประโยชน์เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังพูดอีกว่า ชนีคนดังกล่าวเคยโดนผัวฆ่า ซึ่งปิ๋มซีโฟเคยตกเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อสิบปีก่อน ถูกสามียิงขณะที่กำลังท้องและก็รอดตายมาอย่างหวุดหวิดค่ะ เรื่องนี้เลยส่งผลให้แฟนคลับของลุงเข้ามาเม้นถล่มทลาย ต่างไม่พอใจคุณปิ๋มซีโฟหาว่าเอารัดเอาเปรียบลุงพลทำให้เกิดความเสียหาย กับชาสมุนไพรมาดิพีซที่ลุงพลและคุณปิ๋มซีโฟร่วมเป็นพรีเซนเตอร์และก็เป็นจังหวะบังเอิญที่คุณปิ๋มซีโฟ และทีมงานชามาดิพีซ ได้เดินทางไปที่บ้านกกอกเพื่อจะทำการไลฟ์สด โชว์สเต็ปโพสท่าถ่ายแฟชั่น ให้ดูกันสดๆหลังจากที่ได้ปล่อยเซตภาพแฟชั่นเผยแพร่ไปวันก่อนและได้นัดหมายกับเหล่ายูทูบเบอร์ให้เตรียมมาทำข่าว พอโดนคุณอุ๊บโพสต์ข้อความดังกล่าวทำให้ยุติแผนการไลฟ์เพื่อโชว์การโพสต์ ท่าถ่ายแฟชั่นกลายเป็นการแถลงข่าวเพื่อเคลียร์ข่าวแทนโดยนะคะโดยคุณปิ๋มซีโฟและผู้บริหารชาสมุนไพรมาดิพีซได้พูดคุยกับลุงพลและก็ร่วมกันแถลงข่าวข้อเท็จจริงโดยลุงพลยืนยันว่าการร่วมงานกับมาดิพีซเป็นไปตามข้อตกลงและทำงานร่วมกันด้วยดีไม่ใช่เรื่องงานงอกคุณอุ๊บอาจจะไม่เข้าใจในสัญญาตนเต็มใจในการทำงานและก็รับเป็นพรีเซนเตอร์ ก็เพราะเห็นว่าสินค้าเหมาะสมกับตนและตนเองก็ดื่มชานี้จริงๆดื่มชานี้จริงๆทุกวันวันนี้ก็ดื่มไปแล้วสามซองคุณลุงพลได้กล่าวเช่นนั้นนะคะ เวลาที่ไปรับงานอื่นๆก็จะบอกกับงานอื่นว่าผมมีสัญญากับมาดิอยู่นะถ้าทางมาดิพิสติดต่อมา และถ้างานชนกับที่ผมรับไว้ผมก็ต้องทำงานให้กับมาดิพิสเพราะผมมีสัญญากับทางนี้ก็จะบอกให้ลูกค้าท่านอื่นเข้าใจ ส่วนด้านทางป้าแตนค่ะก็ยืนยันว่าการทำงานอยู่ในสัญญาถ้ามีการทำงานที่เพิ่มขึ้นทางมาดิพิส ก็จะมีค่าใช้จ่ายให้เป็นงานงานไปฉะนั้นไม่มีงานงอกเงยที่ คุณอุ๊บได้โพสต์ข้อความ นอกจากนั้นก็รัชนีโลกายุทธซึ่งเป็นผู้บริหารชาสมุนไพรมาดิพิสยังได้เปิดเผยอีกว่า ในการทำสัญญาจ้างลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ในราคา สามแสน บาทระยะเวลา หก เดือนค่ะพี่น้อง และมีคิวในการทำงานร่วมกัน สาม ครั้ง ซึ่งถ้ามีงานอย่างอื่นเข้ามา งานทางมาดิพิสต้องจ่ายค่าทำงานให้กับลุงพลครั้งละครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทไม่รวมค่าเดินทางและที่พักซึ่งในการทำงานครั้งนี้ก็ได้จ่ายค่าทำงานให้ลุงพลเพิ่มตามสัญญาและขอร้องให้คุณอุ๊บ ยุติการโพสต์ข้อความที่ทำให้เกิด ความเข้าใจผิดและเสียหายกับสินค้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดราม่าพอสมควรนะคะก็ว่ากันไป ส่วนคุณอุ๊บวิริยะจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงหรือว่าจะเงียบอันนี้ก็ไม่รู้นะคะก็คอยติดตามข่าวกันต่อไป ถ้าใครสนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์และก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ